ในคืนที่ผ่านมานะครับผมดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับผมสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกได้ในวันพฤหัสบดี ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังคงปิดบวกที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แล้วก็ดัชนี NASDAQ นั้นปิดพุ่งขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงหนุนมากที่สุดจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและก็หุ้นเติบโตครับท่ามกลางความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนเกี่ยวกับแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ ดัชนีหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ที่ตลาดฟิลาเดลเฟียนะครับพุ่งขึ้น สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เนื่องจากนักลงทุนได้พากันเข้าซื้อหุ้นของบริษัทผลิตชิปซึ่งคาดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ครับทางด้านของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็ได้มีการเปิดเผยต่อคณะกรรมการของวุฒิสภาสหรัฐว่าเฟดนั้นใกล้เชื่อมั่นว่าเงินเฟ้อกำลังลดลงสู่ระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้การปรับลดอัตราดอกเบี้ยมีความเป็นไปได้ ความเห็นของนายพาวเวลนั้นได้ตอกย้ำความหวังของนักลงทุนว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปีนี้ครับ นอกจากนี้การเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจนั้นก็ช่วยหนุนแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วย โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐนั้นเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกอยู่ที่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ และก็ยังสอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อีกด้วย การเปิดเผยข้อมูลก่อนหน้านะครับบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานของสหรัฐนั้นได้ชะลอตัวลง แต่ก็ยังคงแข็งแกร่ง โดยนักลงทุนนั้นจะรอการเปิดเผยข้อมูลจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่าตัวเลข Non-Farm Payroll ในคืนนี้ครับ เพื่อเป็นการบ่งชี้รายละเอียดเกี่ยวกับภาวะตลาดแรงงาน ต่อมามาดูกันที่ทางฝั่งของยุโรปกันหน่อยนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ แต่เมื่อวานนี้ถ้านักลงทุนสังเกตนะ ดัชนีดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าอย่างมากเลยนะครับ ผมสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากตัวของทางฝั่งยุโรปด้วย เพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมานี้ครับนักลงทุนครับ ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปิดบวกไปเลย หลังจากธนาคารกลางยุโรปตรึงอัตราดอกเบี้ยตามคาด เนื่องจากสัญญาณเงินเฟ้อในยูโรโซนนั้นชะลอตัวลงครับขณะที่หุ้น Novo Nordisk ของเดนมาร์กพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังการทดลองยาลดความอ้วนของบริษัทได้ผลดีครับ การตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีนะครับ อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางสหภาพยุโรปเนี่ยเปิดเผยว่าอัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนนั้นลดลงในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาและ อี ซี บี ก็ได้มีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจครั้งใหม่ด้วย มันก็เลยทำให้ตัวยูโรแข็งครับพอยูโรแข็งปุ๊บมันก็เลยมากดดันดอลลาร์อย่างที่นักลงทุนได้เห็นกันอยู่ในขณะนี้แหละครับคือลงมาไหลกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจริงๆแล้วดอลลาร์เนี่ยไม่ได้เป็นการลงเพราะว่าข่าว อี ซี บี อย่างเดียวนะครับเป็นการลงเพราะความคาดหวังว่าเฟดนั้นมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้ภายในปีนี้ครับทุกท่าน ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนักจุดครับปิดลบไปเล็กน้อยนะสำหรับราคาน้ำมันดิบนะครับแต่ในมุมมองของเราก็ยังคงเหมือนเดิมคือรอย่อบายเดี๋ยวขอขอไปครับผมเป็นอะไรเดี๋ยววันนี้เช้านี้ขอโทษครับนักจุดครับเสียงนั่นเนอ สัญญาน้ำมันดิบเวลเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับผมปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปในวันพฤหัสบดีจากแรงเทขายทำกำไรหลังราคาน้ำมันนั้นทะยานกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักทุนนั้นผิดหวังหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐนะครับส่งสัญญาณว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ก็จริงอยู่แต่ยังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนครับนี่เลยเป็นข่าวที่ชะลอแรงซื้อของราคาน้ำมันดิบครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้ามองในมุมมองเทคนิคนั้นเราอาจจะมองว่าราคาน้ำมันดิบยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานซึ่งก็ถือว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญมากมายขออย่างเดียวครับอย่าได้หลุดโลก่อนหน้าตรงนี้ลงมานักทุนจะสามารถรอย่อและบายได้สำหรับราคาน้ำมันดิบนะ ส่วนราคาทองคำนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังคงปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปครับรับอานิสงส์จากการที่ดอลลาร์อ่อนค่าตามภาพที่นักทุนเห็นเลยครับถามต่อว่าแล้วแบบนี้นี่คือทองมันจะไปต่อไปมันเป็นหน้าบายไหมดูในภาพหลักภาพรวมนั้นทองคำจะเป็นหน้าบายชัดเจนอยู่แล้วแต่ในภาพสั้นๆเดี๋ยวเรามาคุยกันครับนักลงทุนครับขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Community สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ
Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ